ท่านก็จะลองไงไม่รู้
เออวันนี้เขาไอ้นั่นไม่ใช่เหรออะไรนะที่ปูดำ
ปู่ดำท่าน
ได้ดูไหม
ไม่ได้ไปเลยแต่ท่านก็ส่งคลิปส่งอะไรมาไอ้นี่เราอยู่นั่นแหละแต่เรายังไม่อยากไปเดี๋ยวเราอยากไปเราจะไปอยู่
อ่า อ่า อ่า
เราก็นึกถึง
เราก็ยังไม่ว่าง
เราก็นึกถึงปู่ดำท่านอยู่นั่นแหละเราก็ไม่ได้อะไรนะเนาะ
ครับ
เราก็เชื่อเราก็ศรัทธาอยู่แต่เรายังไม่ทันได้ไป
อืม
เดี๋ยวตอนนี้มันหลายอย่าง แต่ว่างวดที่แล้วน่ะเสียดายมากเลยนะ
อ่า
ได้เลข0อะไรนะ ได้เลข510ประวัติเห็นเลข510วันที่11เนาะ
อืม
หลานสาวก็จดไว้ถ่ายรูปไว้อย่างดีว่าอาจารย์มู่หลานไว้เงี้ยนะ510
อืม
ตอนนี้ดันไปดูเพจยังว่าแหละเราไม่เชื่อแล้วเราเพจ มีพระอยู่องค์หนึ่งท่านบอกว่าถ้าใครซื้อเลขขี้ติดขี้ไม่ถูกหรอก
อืม
ท่านก็ว่าอย่างนี้เนาะ
อืม
ตอนนี้มาเนี่ยข้างบ้านเขาก็ฝันว่ารถเขาเบรกแตก
อืม
ทะเบียนรถเขาอ่ะ88อ่ะ
อืม
8883ทีนี้ตัวเองก็ชอบอยู่แล้วเนาะเลข88ก็เลยใส่88เอา83เลยไม่เอาเหรอ ไอ พอไปดีไปดูหลวงพ่อนั่นแหละหลวงพ่อบอกถ้าใครซื้อติด3ไม่ถูก <laughs> ก็เลยไม่เอา83เอาแต่88ประวัติเลยออก83
อืม
เสียดายไหมอ่ะแบบโอ้ย510ถ้าถูกมันก็โต๊ดนะ
ครับ ครับ
ถ้าออกมันคือไปเชื่อเพจคนอื่นซะไปว่าโอ๊ยถ้าใครซื้อติดตัวขี้ไม่ถูกหรอกว่าอย่างเงี้ยก็เลยตัดออกเขียนแล้วเขียนอีกได้เลข5115เนี่ยโอ้ย
อืม อืม
เสียดายพอหวยออกแล้วโอ้ย
ครับ
พอก่อนหวยออกก็พูดอยู่นะว่าเล่ ถ้างวดนี้มันไม่ออก1551นะงวดหน้าซื้อ1551ว่างี้นะ พอหวยออก
อืม
โอ้ย051โอ้ยออกก่อนเราซะแล้วเราก็ดันไปเชื่อพระ
อืม
บอกไม่มีเลขขี้ <laughs> หวยออกขี้ทั้งบนทั้งล่างเลย ก็เลยบอกโอ้ยไม่เชื่อใครแล้วทีเนี้ย
อืม อันนี้ เดี๋ยวก็ เดี๋ยวก็รอพี่มู่หลานให้เลข
ที่เล่าให้ฟังนี่ก็พิจารณาเอาเนาะเพราะว่าตัวเองก็ฝันเป็นตัวเลข
<laughs> ครับ
แต่ก็ไม่รู้แต่ว่ามันออกน้อยหมดแล้วไง
อืม
เลยงวดนี้ก็เลยไม่มีเลขจะซื้อหรอก
ยังไม่รู้ว่าจะซื้อเลขอะไร
แต่ก็ลอตเตอรี่ก็ซื้อ86เหมือนเดิมอะ <laughs> ชอบ86เหมือนเดิมนะ
ชอบ86เหมือนเดิม
แต่ว่าตัวเองฝันนะมีแต่เลข8กับเลข9
อืม เดี๋ยวเราส่วนมากพี่บางทีมันวันสุดท้ายพี่ก็จะได้เลขไม่ใช่เหรอใช่ไหม
ใช่
ปกติอ่ะ
ก็เนี่ย
แล้ววันเนี้ยวันเนี้ยเนี่ยที่กำลังทำเนี่ยจะขอเลขด้วยไหม
ก็จุดขอแล้วไงเมื่อเช้า
จุดขอไปแล้วเมื่อเช้า ฝันยัง
ก็ฝันตั้งแต่ต่อหางเลขเลยแต่มันออกน้อยแล้วอ่ะ
ฝันโตหางเลขเลขอะไรพี่
เลข879กับ598
879 กับ
กับ 598
598
มัน 3 คืนอ่ะมันเลขคล้ายๆกันเนี่ย
แล้ว อ่า
เลขคล้ายๆกันเนี่ยฝัน3 คืน
ฝัน3 คืน
แต่ว่ามีเลข981ยังไม่ออก
มี981ด้วย981อันนี้ยังไม่ออก สองตัวมีไหมหรือว่าตัดกันเอา
ตัดเอาตัดเอา ตัดเอา
ชอบชุดไหนก็เอาไปตัดใช่ไหม
ใช่ เพราะว่าไม่งวดนี้ไม่รู้อ่ะเพราะว่าแต่ว่า มาฝัน เมื่อวานหรือวันไหนเนี่ยฝันว่าได้เลข86เนี่ย
ฝันเมื่อวานได้86
86กับ85นี่แหละไม่รู้ตัวไหน
86 85
ฝันเหมือนกับ43วันนั้นเลย
อืม
แต่ว่า43กับ41มันออกน้อยกับ ลาวแล้ว
ครับ
86มันก็ออกได้เห็นไหม
อ่าฮะ
ลาวอ่ะออก686ไง จะได้
อ๋อ686เออวันที่ผมมาวันนั้นเราก็ถูกมันเลขออยเนาะพอดีเนาะ
วันนั้นก็ออก86วันที่ว่าบอกประวัตินั่นน่ะ
อ่า อ่า
ก็ออก86
นั่นแหละที่คุยกันก็ออกทันทีเลย
ท่านออกเดี๋ยวนั้นเลย
อ่า
ออกลาวเลย86 286หรืออะไรนี่แหละ
อืมคือเลขพี่ตอนเนี้ยมันมีอยู่ฝันครั้งแรกไงต่อครั้งแรกก็ 879
อืม ใช่
แล้วก็จะมี
598
598แล้วก็มี981
ใช่
แล้วก็จะมีฝันล่าสุดเนาะ
86 85แต่เราก็ไม่รู้หรอกว่าตัวไหนล่าสุดอะ
8685ฝันล่าสุดอีก
ล่าสุดอะ86หรือ85นี่แหละแต่ว่า
อืม
น่าจะเป็น86 86 85นี่แหละเลขมันดังอยู่ด้วย
เลขมันดังอยู่ด้วย
เลขดังเนี่ยสองตัวเนี่ย
ครับ
ก็เลยแบบโอ้ มันจะดังอะไรนั่งหนาไม่รู้อะไรมันจะ เลยดังนะทีไม่รู้
อ่า
เนาะ
ครับ
แต่ว่าที่ว่าอยากให้ซื้อกันมั่งก็คือ75นะ
อยากให้ซื้อกันมั่งคือ75
75นี่ยอดกฐิน
อ๋อ
วัดปู่แม่ มันออกทุกปีอ่ะแต่ไม่รู้ว่าปีนี้มันจะเป็นยังไงนะ
75 อืม
แต่ว่าสั้นออกทุกปี275น่ะ ข้างหลังอ่ะ
275 อืม
275เขาหมายถึงว่าเลขกฐินท่านออกทุกปี
ครับ
3ตัวท้ายเขาก็275
อืม
ส่วนมากออกทุกปีเลยก็เลยฝากไว้เฉยๆ
อ่า
เผื่อไปตรงใจใครเนาะ
ครับ
บางทีพี่ก็ไม่อยากให้เราแต่ว่าไหนๆประวัติก็มาแล้วพี่ก็ยังพูดกันเลยอยู่โอ๊ยประวัติไม่มาก็ดีเหมือนกันแหละสงสารลูกเพจว่าเงี้ย
อืม <laughs>
สงสารลูกเพจสงสารเพิ่นเพิ่นก็ใช้เงินซื้อเนาะ
อืม
มันก็เหมือนเรานี่แหละ
นั่นก็เหมือนทุกคนแหละอยากได้โชคได้ดวงไงก็
ตอนนี้
ว่าวันนี้จะได้เลขใครบ้าง
เราดูบางคนก็โอ๊ย ไม่เห็นออกเลยอะไรเงี้ยเราก็ โอ๊ยถ้ารู้ว่าออกตัวไหนก็จะซื้อมัน ซื้อกันเยอะๆหรอกนะ
อืม
นะแต่ว่างวดนี้พี่ก็ถอยเหมือนกันพี่ก็ไม่ได้ว่าจะ ไปอะไรมากมายหรอกบางทีฝันเขาก็เอาความจริงมาให้เราฝันนี่แหละแต่ว่า
อ่า อ่าฮะ
ดวงเราไม่ได้มันก็ไม่ได้เหมือนเดิม
อ่า
อยู่ที่ดวงเนาะ
ครับ
แต่ว่ามันออกราวนี่มันออกดีจริงๆเลย86เนี่ยออกข้างออกแน่
อ่ะ นี่ก็ เป็นวันที่พี่มู่หลาน
ก็จะจุดให้ก่อนเนาะ
จะมา ไหว้จุดให้ก่อน
จุดให้ก่อน
ปกติก็จะมีนางรำเนาะแต่ช่วงนี้ก็งดนางรำไว้
งดสักพักหนึ่งก่อน
นี่
เดี๋ยว
บน
รอฉายหนัง
ขอท่านเลย แล้วบน
รอสาม
ขอหนังเลยเหรอ
รอหนังเลยฉายหนังเลย
แน่ใจว่าเนี่ย พี่มู่หลานบอกว่าจะขอหนังเลย
ฉายหนังเลย
ฉายหนังถวายเลย อันนี้พี่มู่หลานจะขอฝันหรือว่าขออะไรอ่ะ พี่มู่หลานก็จะ ขอเป็นประจำ
ขอประจำได้ประจำเดี๋ยวจุด
ขอประจำได้ประจำ เมื่อวานก็ขอ
ธูปตัวเลขให้
เมื่อวานก็ขอ ขอทุกวันได้ทุกวัน อันนี้เมื่อกี้บนอะไร บอกอะไรท่านไว้เมื่อกี้
ถ้าถูก3 ตัวตรงถึงจะได้
ถ้าถูก3ตัวตรง จะ
ถ้าถูก3 ตัวตรง100 คูณ 100ถึงจะได้หนัง
อ๋อถูก3ตัวตรง100 คูณ 100จะได้หนัง
จะเอาหนังมาฉาย
จะเอาหนังมาฉาย พี่มู่หลานจะเอาหนัง มาฉายแต่ถ้าไม่ได้3ตัวตรงแต่ก็ได้2ตัวตรงนะครับเดี๋ยวเราจะมาจุดประทัดถวายท่าน
ตัวแดงไม่มีหรอก
ที่นี่นะครับ ก็จะจุดประทัดถวายท่านที่นี่ถ้าหากว่าถึงไม่ได้3ตัวตรงเลยแต่ถ้าได้2ตัวตรงนะปู่ถ้าได้2ตัวหรือ2ตัวก็ จะมาจุดประทัดให้นะเดี๋ยวจะมาแก้บนจุดประทัดให้แต่ถ้าได้3ตัวตรงมีหนัง1จอกับพี่มู่หลานเพราะพี่มู่หลานบอกว่า ขอ ถ้า3ตัวตรง100 คูณ 100นี่ก็จะเอาหนังมาเลย แต่ถ้าได้2ตัวเดี๋ยวเราจะจุดประทัดถวายท่าน ผลไม้
ไม่ต้องบอกว่ากี่นัดหรอก
ครับไม่ต้องบอกกี่นัดเนาะ
แล้วแต่เรา
แล้วแต่เราแล้วก็เผื่อมีคนอื่นถูกด้วย ช่วยด้วยร่วมด้วยช่วยกันอีก เราก็ได้จุดเยอะไปตามภาษาที่เราจะนี่ใครจะมาร่วมด้วยช่วยกัน
แล้วแต่เนาะ
เนาะ ครับ
เพราะว่านี่ก็มีคนร่วมทำฐานทำอะไรก็
อันนี้ส่วนมากก็คนที่มาช่วยนี่ก็คือคนที่เขาถูกใช่ไหมไม่ใช่เงินพี่มู่หลานนะที่ทำอยู่นี่นะ
ใช่ คนก็ถูก พี่มู่หลานใช้แต่แรงพี่มู่หลานเป็นคนทำ
เดี๋ ยวคิดว่าเป็นเงินของพี่มู่หลานนะแต่ไม่ใช่นะครับเป็นเงินจาก
ที่ถูกคนที่ได้โชคด้วย
คนที่ถูกคนที่ได้โชคได้ลาภจากที่นี่เขาก็มาช่วยกัน
เขาก็เลยมาช่วยกัน
มาช่วยก็ได้เป็นแท่นมาให้ท่าน
พี่มูหลาน
ถวายท่าน
มีแต่แรงทำ
พี่มู่หลานก็มีแต่แรง
ไม่ต้องจ้างช่างไง
มีบายสีเมื่อทำเมื่อกี้นะ ก็สวยงามนะครับ สวยงามทีเดียวนะครับ
ไม่สวยหรอกฝีมือค่ะก็ยังดีเนาะไม่ต้องไปจ้างเขา
ไม่ต้องไปซื้อเขาไม่ต้องจ้างเขาถ้าซื้อเขาก็อยู่ประมาณคู่หนึ่งประมาณสัก
ห
600
ลายบาทอยู่นะถ้าเป็นเบิกทรัพย์อย่างเงี้ย
600 700 800 800อ่ะ
ใช่
คู่ประมาณ800มั้งเนาะ ก็ไม่รู้ว่า1,600หรือเปล่า
ก็ไม่รู้ของเขาก็สวยเนาะ
<laughs> ก็ไม่เคยเนาะ
ของเขาก็มืออาชีพของเขาก็ทำได้
แต่เราทำได้ขนาดนี้ก็ดีแล้วเนาะนะครับทำได้ขนาดนี้ก็ดีแล้ว
เนาะ เดี๋ยวรอดูเผื่อปู่ย่าให้โชค
เดี๋ยวเรามารอดูพี่มู่หลานจด ทิ้งไว้
เมื่อเช้าก็จุดไปรอบนึงแล้ว
แต่
298 289
มันมีเลขพี่มู่หลานอยู่เลขที่พี่มู่หลานบอกผม มีเลข 8เลยนะ
879
879 แล้วก็
กับ 598
598 แล้วก็
แล้วก็ 981
981แล้วก็2ตัว
สองตัวก็มี 85 86นี่แหละ
85 86แล้วก็มีเลขพระป่า
เลขกฐินยอดกฐินวัดปู่แม่
เลขกฐิน
ครูบาอาจารย์ได้สองเลขท้ายก็275
เลขท้ายได้275
แต่ว่าออกทุกปีแต่ไม่รู้ปีนี้มันจะยังไง
จะมาไหม
ใช่
เนาะแต่ว่าทุกปีบางคนก็เล่นเลขกฐินกัน
เขาได้เขาได้
บางคนก็ชอบเลขกฐินกันแต่เลข
ใช่
พี่มู่หลานบอกว่าที่นี่ออกทุกปีได้ทุกปีก็ออกทุกปี
ได้ทุกปีถ้าเป็นของปู่แม่จันทาได้ทุกปีแต่ว่าปีนี้ไม่รู้
นะครับ อืม อ่า อืม
เพราะพี่ไม่ค่อยได้ซื้อตามเขาหรอกแต่เขาถูกกัน
อืม
แต่อันนี้ก็จำมาเผื่อได้ซื้อนิด 5 บาทเนาะ20
จะมาเผื่อได้ซื้อ
30ก็ยังดี
แต่อันนี้เรามาขอปู่อีกทีหนึ่งเลขของพี่มู่หลานมีดังนี้แล้ว7อะไร8
ขอปู่
879 แล้ว
อันนี้แล้วแต่นะแล้วแต่ว่าแม่ย่าจะให้เห็นเลขอะไร
ไหนตรงไหน
ถ้าท่านจะให้มันจะขึ้นเป็นตัวเลขให้เราเห็น
อ๋อ
เนี่ยที่ว่าถูก เขาบอกว่าท่านส่งเลขฮานอยให้ประวัติ
ตอนนี้ก็รู้สึกว่ามาแล้วหนึ่งตัว มาแล้วหนึ่งตัวนะครับ ไม่รู้อะเลข6หรือเลข9ก็คิดเอากันเอาเอง ตัวที่สองนะพล่ำๆมาน่าจะ เดี๋ยวเราลุ้นกันทีเดียวดีกว่านะครับบรรยากาศในการ ลุ้น ของพี่มู่หลานจุดทิ้งไว้นะครับ แล้วก็พี่มู่หลานบอกว่าถ้าออก3ตัวตรงๆนะครับ3ตัวตรงๆได้100 คูณ 100มีการนำภาพยนตร์หรือหนังนะครับมาฉายให้กับที่นี่แน่นอนนะครับแล้วก็แต่ถึงอย่างไรถึงจะออกแค่2ตัวนะก็จะ ถึงไม่เต็ม3เนาะถึงจะได้2ตัวนะเราก็บอกไว้แล้วว่าบนท่านไว้นะ บนปู่ไว้ว่าเราจะจุดประทัดถวายท่านก็มีผลไม้แล้วก็การจุดประทัดถวายเนาะอย่างน้อยก็ท่านก็ให้อาจจะให้ทั้งแต่คิดว่าให้ทั้ง3ตัวนะครับก็ลองดู ให้มันได้3ตัวทีเถอะเลยครับปู่นะครับที่นี่นะครับก็เป็น ตัวเลขที่ ตรงศาลตรงเนี้ย ตั้งแต่ผมมาก็เห็นเป็นธรรมดานะครับแต่ว่าหลังๆนี่ก็จะมีไฟมีทำเป็นแท่นขึ้นมานะครับก็หลังจากที่ทำเป็นแท่นเนี่ยไม่ได้เป็นเงินของพี่มู่หลานนะครับก็จะเป็นเงินจาก คนที่ถูกก็มาช่วยกันคนละ100คนละ200ที่นี่ก็ได้มาสร้างนะครับก็เป็นญาติกันแถวบ้านนะครับแถวบ้านของพี่มู่หลานเขาก็มาช่วยกันนะครับก็ได้เป็นแท่นที่สวยงามขึ้นเดี๋ยวตอนนี้เราจะมารอลุ้นเลขตรงจุดธูปเสี่ยงนะครับตรงจุดธูปเสี่ยงว่า จะได้ตัวเลขไหนบ้างเมื่อกี้ก็เห็นแล้วเลข6นะครับหรือจะเป็นเลข9ก็ได้นะเดี๋ยวเรามาติดตามกันเรื่อยๆนะครับถึงบ้านตัวเลขกัน บ้านเลขที่ของพี่มู่หลานนะครับก็ที่วันที่ผมมาถ่ายก็ออกฮานอยออกเลขเพื่อนบ้านนะครับออกเลขของเพื่อนบ้าน นะครับ ก็จะเป็นเลขประจำวันนั้นนะครับ เดี๋ยวเรามารอติดตามกัน
ก็จะเป็นเนี่ย
ไหนที่ถูก
<laughs> ไม่รู้วันนี้ไม่เห็นแต่ว่าที่ถูกๆถ้ามองไปเป็นตัวเลขมันจะขึ้น
ไม่เห็น มันจะขึ้นตัวเลขข้างหลังท่านเลย
ใช่ ขึ้นตัวเลขข้างหลัง
เวลานี่ก็จะเห็นขึ้นตัวเลขข้างหลังที่อันนี้เหมือนจะเห็นนะพี่
แต่อันนี้ไม่รู้ เห็นไหม
ที่มองผ่านกล้องหน่อยเหมือนเห็นไหม
มีเลข5กับเลขอะไรนั่น
นะ
เลข5กับเลขอะไรประวัติเห็นเลข5ไหม เลข5กับเลขอะไรไม่รู้อ่ะ
เลข3ไหม ถ้าผมเห็น3หรือว่ามองคนละมุมกัน
คนละมุมมั้งแต่ว่าพี่มองมุมนี้
อ๋อพี่มอง
แต่ว่าตัวข้างหน้ามันเลข9เหรอไม่รู้ดิ
อืม
95หรือเปล่า แต่ว่าเลขว่ามันหลายตัวมันก็อย่างว่าแหละแล้วแต่ลูกเพจชอบเนาะ
แล้วแต่เนาะ
เพราะว่าส่วนมากที่ว่าได้ฮานอยก็จะเห็นอยู่ตรงเนี้ย
ก็เห็นอยู่ตรงนี้ประจำ
ประจำเลยก็จะถามว่าพี่หลานวันนี้เห็นเลขอะไรโอ้ย
ทางนู้นก็รอซื้ออย่างเดียวรอถาม
เห็น358เห็น358เขาก็ไปซื้อ5885มันก็ออก
อ่าฮะ
พออีกวันหนึ่งก็เลยบอกว่า ซื้อตัวเก่ามันก็ออก35แล้วก็6
อ่า
โมงมันก็ออก85อีกอ่ะ
อ่าฮะ
มันก็ได้อ่ะเรียกว่าเราจะว่าเราอุปมาอุปไมยมันก็ไม่รู้อ่ะมันถูก
ไม่รู้แต่มันถูกมาแล้วอ่ะ มันไม่รู้อ่ะแต่มันถูกอ่ะมันก็ออกมาแล้วมันถูกแล้วก็แต่เรา
<laughs> มันออกอ่ะ มันออกอ่ะเราก็ไม่ได้ว่าเราจะไปพิจารณาอะไรมากมายนะ
อ่า
วันนั้นหวยเรา
อ่า
นั่งกันอยู่ตรงนี้ก็เลยมองเอ๊ะเนี่ยมัน743หรือมัน746นี่แหละ
อืม
หรืออะไรนี่แหละมันออกอะไรรู้ไหมมันออก786 ให้เลซื้อ
อ่า746
734มันออก784หรืออะไรนี่แหละมันออก3 ตัวตรงเพราะออก786แต่ว่าพี่เห็น734
73 อ๋อ ครับ อืม อืม สาธุสาธุขอให้ปู่บอกเลขที่จุด
736 นั่นละ
ธูปเสี่ยงทิ้งไว้กับตัวเลขของพี่มู่หลานสาธุสาธุขอให้ออกมา
แต่ทำไม เห็น 58เลขจะออก58ไหม
อีกแล้วพี่มู่หลานบอกว่าเห็น 58 เลขที่ตัวเองชอบหรือเปล่า
ไม่รู้ เห็น 58 แมนอยู่
เออเนาะ เลขตัวเองชอบเลขตัวนี้เลยว่าเห็นตัวนี้หรือเปล่า
ตัวเองชอบเลขตัวนี้ เห็นตัวนี้
<laughs> เดี๋ยวมาดูรอดูที่จุดทิ้งไว้กันนะ เนาะ ครับผมเดี๋ยวมารอดูกัน ครับก็จุดใกล้จะ หมดแล้วแหละนะครับใกล้จะหมดแล้วครับ ก็เดี๋ยวมาดูว่า เลขที่3ที่เรารอคอยกันน่ะเป็นเลขอะไรนะครับนี่นะครับ เป็นเลขที่เรารอคอยกันเป็นเลขนี้นะครับ651หรือ951เนาะ651หรือ951นะครับ เป็นเลขที่พี่มู่หลานจุดธูป ถวายนะครับ ปู่ ศรีสุโธนะครับเป็นปู่ศรีสุโธ ก็ขอให้บารมีของท่านออกเลขนี้เนาะพี่เนาะ ให้ออกเลขนี้เนาะ แต่ถ้าเราจุดก่อนหน้านี้น่าจะดี ครับ ก็นะครับก็เนี่ยนะครับก็เป็นเลขนี้นะครับเป็นเลขนี้นะครับ ได้แล้วนะครับได้แล้วนะครับก็มารอเฝ้ารอนะครับพี่มู่หลานก็ทำกระทงอยู่นะครับเป็น บาสีนะครับ เดี๋ยวจะไปลาพี่มู่หลานดีกว่านะครับก็ดึกแล้วเดี๋ยวผมต้องเดินทางกลับเพราะผมต้องไปอุทุมพรต่อไปกับไปหาน้อง กุมารจันแดงต่อนะครับเดี๋ยวไปก่อนนะครับ